สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูเคล็ดลับการปลูกกะเพราให้หอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนๆก็แล้วแต่นะครับ จะปลูกให้หอมต้องทำแบบนี้นะครับ นี่บางคนไม่รู้นะครับว่านี่คือต้นหญ้าหรือเปล่า จริงๆแล้ว นี่คือต้นกะเพรานะครับ เราหว่านไว้ตั้งแต่ฝนแรกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้กะเพรานะครับ กินได้ทั้งปี แต่ใบจะเล็กๆ พอเขาใบเล็กเขาก็จะมีกลิ่นฉุนนะครับ ก็คือกลิ่นหอมนั่นเองนะครับจะเป็นกะเพราสีม่วงนะครับ ฉะนั้นพี่น้องสังเกตดูนะครับว่าผมจะมีต้นหญ้าหรือหญ้าคานะ แซมขึ้นมาด้วยนะครับ เอาไป ผัดกะเพรานะครับ สุดยอดมากนะครับ ใครที่ชอบกะเพรากินกะเพราหอมๆทำแบบนี้ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ต้นกะเพรานะครับเนี่ย นี่ครับ ต้นกะเพรานี่ต้นหญ้านะครับ ต้นหญ้าใหญ่กว่าต้นกะเพราอีกนะครับแต่ว่าต้นนี้แบบไม่ต้องรดน้ำนะครับ ห้ามรดน้ำไม่งั้น กลิ่นมันก็จะไม่ค่อยหอมนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ